มาอีกแล้วครับ เมนูตามฤดูกาลเรา มื้อนี้เชฟก็จากบ้านคนกับข้าวมาชวนพี่น้องผม นะครับ วัตถุดิบมะกอกนะครับผม มะกอกป่า พริกขี้หนูสวน หอมกระเทียม มีกะปิ หมูสับ น้ำตาลมะพร้าว มะกอกป่าก็เลือกหน่วยที่มันกำลังห่ามๆนะครับพี่น้องผม มันจั่งปอกง่าย ถ้าหน่วยมันสุกหลายหรือว่านั่นมันจะเละ เนื้อจะดำ เนี่ยครับ หน่วยกำลังเหิมๆส่ำนี้กำลังพอดีครับ ถ้าหน่วยดิบก็ สิเฮ็ดยากครับผม มาลองติดตามเบิ่งครับว่า หมูสับคั่วกะปินะครับ ของบ้านคนกับข้าวของเชฟเกาะเฮ็ดกันแบบใดครับผม นี่ครับ ถ้ามันเหิม หรือว่ากำลังห่ามๆนะครับ มะกอกป่า มันก็จะปอกง่าย โดยเราสิลอกๆออกแบบนี้เลยนะครับพี่น้องผม เนี่ยลอกเปลือกออกง่ายๆแบบนี้ครับ เลือกหน่วยที่กลมๆนะครับผม นี่ครับ มันจั่งนวลหลายนะครับผม จั่งเนื้อมันจั่งหลาย เราก็ขูด เอาแต่ส่วนที่เป็นเนื้อมันเนาะครับผม ระวัง มือแหล่ครับพี่น้องผม เล่นกับมะกอกนี่รับรองว่ามือแหล่แท้แน่นอนครับผม ใส่ถุงมือครับ เรามีถุงมือยางหรือถุงมือพลาสติกแบบนี้ก็ สวมเข้าครับ สวมไว้ เพื่อบ่ให้มือเราแหล่เราดำเนาะครับผม นี่ครับ ในมันจะเป็นลักษณะนี้ โดยเราจะขูดไปเรื่อยๆครับพี่น้องผม ใช้อยู่ประมาณ จักสิบหน่วยพู้นล่ะมะกอกก็ได้ เพราะว่าหมูสับเราสามขีดเนาะครับผม เราผมเบื้องต้นผมลืมบอก นี่ครับได้เนื้อมันมา ขาวๆเนียนๆจั่งซี้หอมๆครับพี่น้องผม ส้มกำลังพอดีเนาะครับมะกอก ส่วนพริกหอมแดงกระเทียม นำไปคั่วครับ ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนครับ มันจั่งบ่ขิว เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็นำกะปิเราลงไปคั่วนะครับ คั่วกับกระทะเรานี่แหละ คั่วให้มันกำลังหอมเนาะครับผม พอดีหอมๆใส่น้ำตาลมะพร้าวลงครับ มาตราส่วนก็ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับพี่น้องผม หนึ่งช้อนพูนๆพู้นนะครับกะปิก็ได้ หรือว่านั่นก็ประมาณสองช้อนครับ พอมันเริ่ม นี่ครับจะฟ้าวให้มันไหม้เด้อจากนั้นเราก็นำหมูสับนะครับผม ใส่ลงไป เราก็ยี้ๆขยี้ขยี้ให้มันแตก บ่ให้มันจับกันเป็นก้อนครับเว้าง่ายๆนะครับ คนทั้งเบิดให้มันเข้ากัน มื้อนี้ใช้กระทะน้อยจักหน่อยครับเฮ็ดยากจักหน่อย ตั้งกระทะผิดตั้งแต่ทีแรกแล้ว มันกระทะร้อนแล้วเราก็เลยเฮ็ดกับกระทะตัวนี้ไปเลยเนาะครับพี่น้องผม นี่ครับเราก็ผัดกะปิ ผัดน้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไปนี่ครับผัดให้มันเข้ากัน มันเริ่มแตกเริ่มนี่แล้วก็เริ่มจะได้ที่แล้วครับ จากนั้นเราก็พริกเราก็นำไปตำเนาะครับพริกหอมกระเทียม หอมแดงตำใส่กัน ความเผ็ดนี่ก็จัดไปตามความมักความชอบได้เลยครับผม สาเหตุที่เราใช้เป็นพริกขี้หนูสวนเพราะว่าพริกขี้หนูสวนนี่มันสิได้หอมนะครับมันสิบ่ขิว จากนั้นก็ใส่มะกอกเราลงไปครับมะกอกก็ประมาณสิบหน่วยครับผม หรือว่าความเปรี้ยวผู้ใดมักเปรี้ยวหลายก็ใส่ลงไปอีกได้ครับผม จากนั้นเราก็ซดคนส่วนผสมทั้งเบิดให้มันเข้ากันเนาะครับคั่วหมูสับคั่วกะปิครับพี่น้องผม ใส่มะกอกป่าหอมๆนะครับผมความเผ็ดก็ได้จากพริกขี้หนูสวน ในรสชาติที่กลมกล่อมกินข้าวกับข้าวเหนียวก็ได้ครับ กับข้าวเจ้าก็ดีครับ กินกับผักสดที่เรามักเราชอบก็สรรหามาจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสลงไปหรือว่าผงนัวผงชูรสเนาะครับผมมักใส่ลงไปถ้าบ่มักก็ใส่ผงปรุงรสแทนได้ครับ จากนั้นเราก็คั่วแล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ชิมรสชาติเบิ่งครับผม ถ้ามันบ่เค็ม หรือว่ารสชาติยังบ่ถูกใจก็สามารถเติมน้ำปลาลงได้ครับผม จากนั้นก็มาจัดใส่ถาดเสิร์ฟพร้อมผักที่เรามักเราชอบที่เรามีเนาะครับผม มีหยังก็สรรหามาครับ กินกับข้าวสวยก็ได้ กับข้าวจ้าวก็ดี หรือว่ากินกับข้าวเหนียวครับ รับรองว่าแซ่บแซ่บ ลองไปเฮ็ดนำเฮ็ดตามเบิ่งครับสูตรนี้ ถ้ามักหรือบ่มักจั่งใดก็กดมาคอมเมนต์บอกกันครับพี่น้องผม เมนูตามฤดูกาลอีกเมนูหนึ่งที่เชฟกอจากบ้านคนกับข้าวภูมิใจนำเสนอ กะปิคั่วหมูสับเนาะครับผม ใส่บักกอกป่าหอมหอม ส้มกำลังพอดี ส้มพอดีกินแซ่บ มะกอกยามนี้มีหลายเนาะครับพี่น้องผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ